สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้นะคะหน่อยใช้ไพ่ Wake Me Up ในการมาเปิดในวันนี้ ซึ่งหัวเรื่องในวันนี้เลยก็คือ พลังงานในตัวคุณกำลังจะพาให้ไปพบสิ่งใดนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในตัวคุณกันก่อน ว่ากำลังจะพาคุณไปพบเจอสิ่งใดนะคะ ดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนเนาะ โอ้โห มาถึงก็ควีนเลย โอ้โห ประสบความสำเร็จ เด็ดขาด ประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นที่รู้จักนะคะ บางคนก็อยู่ในจุดที่อาจจะเป็นที่รู้จักในวงสังคม วงกว้าง การทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ เพราะว่าคุณณเวลานี้พลังงานของคุณคือหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะตัดสินใจแล้วว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปหากเราไม่มีการพาตัวเองออกจากจุดจุดเดิมๆนะคะ เนี่ยคือการภาระหน้าที่สิ่งต่างๆ คนคนนี้เหมือนกับกำลังโยกย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นสามใบนี้พลังงานของคุณชัดเจนมากเลย คุณกำลังจะพาตัวเองตัดสินใจเรียบร้อยละ กำลังจะพาตัวเอง move on ออกจากที่เก่าๆ ที่ที่มีความมืดมน ที่ที่มีความ เขาบอกเขาเรียกว่าอะไร มีความโดนกดกดขี่ หรือว่าภาระหน้าที่ หรือสิ่งที่ไม่ควรที่จะเป็นสิ่งที่คุณต้องได้รับมอบหมาย คือมันโอเวอร์โหลด มันมากเกินไป คุณจะรู้สึกว่าหากเป็นอยู่ณแบบนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่โดนกด กดพลังงาน หรือว่าไม่สามารถที่จะเฉิดฉายได้ เพราะฉะนั้นใบแรกออกมานะคะ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ คือตัดสินใจละนะคะ จะเป็นยังไงก็ช่าง แต่หลังจากนี้ฉันต้องพาตัวเองออกในที่ที่มันมีความสว่าง มีความเป็นตัวของตัวเอง มีการที่สามารถที่จะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะ ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วค่ะ แต่เพียงแต่ว่าความสามารถของบางคนมันถูกกดเอาไว้ด้วยภาระหน้าที่หรือว่าสังคมที่มันเป็นสังคมเดิมๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะ move on พลังของคุณ หากคุณไม่สามารถที่จะ move on ออกจากที่ทำงานเก่าได้ ตอนนี้ใจคุณกำลังจะตัดตัวตนเก่า จากคนที่เคยเป็นคนที่ยอมยอมคนอื่นๆ จากคนที่เป็นคนที่แบกรับภาระ จากคนที่ต้องทำเพื่อคนอื่นมามากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างณเวลานี้ คุณจะไปอยู่ในเวทีของคุณ คุณจะไปอยู่ในพื้นที่ที่คุณมีความเฉิดฉาย คุณจะทิ้งตัวตนเก่าของคุณ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ มีความสง่างาม มีความเฉิดฉาย มีความออร่า มีความเป็นตัวของคุณเองในโลกของคุณที่มันรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเปล่งแสง เปล่งความสามารถ เปล่งประกายออกมาได้อย่างไม่ต้องกัก ไม่ต้องโดนกด ไม่ต้องโดนคนอื่นๆคอยคุม หรือไม่ต้องโดน อ่า เขาเรียกว่าการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าโดนเอาเปรียบจากคนรอบข้าง เพราะคุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นสิ่งที่โดนกดโดน อ่า คุมความสามารถหรือไม่ให้ได้แสดงความสามารถ หรือไม่ให้ได้เป็นตัวของตัวเอง คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของคุณณเวลานี้สิ่งที่พลังงานในตัวคุณตอนนี้นะคะกำลังจะพาคุณไปอยู่ในที่ที่มีความเฉิดฉาย บางคนก็อาจจะทำในเรื่องออนไลน์ บางคนก็อาจจะมีการออกกล้อง บางคนก็อาจจะมีการสื่อสารกับคนอื่นๆมากยิ่งขึ้น คุณจะมี connection มากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่มีคนกล่าวขวัญถึงมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นตัวตนของคุณ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานวิเศษใด เอ่อ พลังงานวิเศษในตัวคุณกำลังจะพาคุณไปพบเจอสิ่งใดนะคะเงินต้องมาแล้วค่ะตอนนี้ เงินต่อเงิน หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้คุณกำลังอยู่ในจุดที่เรียกว่ากำลังรู้แล้วว่าหนทางหลังจากนี้การที่คุณได้เฉิดฉายการที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณได้แสดงศักยภาพมันกำลังจะนำพา ชื่อเสียง เงินทอง และก็ความอุดมสมบูรณ์ บางคนอาจจะเป็นคนที่เกื้อหนุนคนอื่นมามากนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ให้มามาก ณ เวลานี้คุณจะได้กลายเป็นผู้รับบ้างแล้วค่ะ มันเหมือนกับมันเป็นการดึงดูด การที่เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถ การที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองได้แสดงศักยภาพหน่อยบอกเอาไว้เลยว่าพื้นที่ตรงนั้นมันจะดึงดูด ความอุดมสมบูรณ์ ดึงดูดเงินทอง ดึงดูดสิ่งที่ควรจะได้เป็นของคุณเนี่ยเข้ามาที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตอนนี้มันพลิกผันแล้วนะคะ มันพลิกผันกลับมากลายเป็นคุณที่ควรเป็นฝ่ายที่ต้องได้รับ ดึงดูดสิ่งที่ควรจะเป็นของคุณเข้ามาหาคุณนะคะ Temperance เพราะคุณสามารถที่จะปรับ balance ในชีวิตของตัวเองได้แล้ว คุณรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับคุณ อะไรรู้แล้ว คุณรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณไปได้ไกลกว่านี้ อะไรคือสิ่งที่คุณควรที่จะวางมันลง แล้วณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณหันกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาอาจจะโหมงานหนักทำเพื่อที่จะให้เป็นที่ยอมรับ ทำเพื่อที่จะให้เป็นที่ได้รับการ ชื่นชมจากคนอื่นๆ แต่ไม่แล้วค่ะ คุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ทำดีแค่ไหนก็ไม่มี ไม่มีการได้รับพื้นที่จุดยืนของตัวเองเนี่ย คุณบอกว่าคุณพอแล้ว คุณหันกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น พอคุณหัน พอคุณหันกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ การที่เรารักตัวเองมากพอ มันจะทำให้เราดึงดูดคนที่รักเราเข้ามาเช่นกัน คำว่ารักเราในที่นี้คืออะไร คือบางคนอาจจะเป็นคนที่เกื้อหนุน กัลยาณมิตร หรือคนที่อยู่ในสังคมที่เหมือนกับเป็นผู้ให้และผู้รับเท่าเทียมกัน อย่างเช่นหกเหรียญเนี่ย มันคือการให้และรับเท่าเทียมกัน คุณจะดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามา คุณรู้แล้วว่าการที่คุณรักคนอื่นก่อน การที่คุณรักตัวเองเป็นคนสุดท้าย มันทำให้คุณเหนื่อย หนัก ท้อแท้ ไม่มีกำลังใจนะคะ แต่ณเวลาเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะปรับ balance ให้ตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่หันมาใส่ใจชีวิต หันมาใส่ใจจิตใจ หันมาใส่ใจสุขภาพและความรู้สึกของตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะคุณรู้แล้วว่าการที่เป็นคนรักตัวเองมันจะดึงดูดคนที่มีสภาพจิตใจที่ดีเข้ามาหาคุณเช่นกันนะคะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดอีกอย่างหนึ่ง อัศวินถือเหรียญคือความมั่นคงในเรื่องของการเงิน การที่เรามีเงินเข้ามาในกระเป๋า การที่เราดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาเนี่ยนะคะ Knight of Pentacles คือคนที่สามารถที่จะทำให้มันอยู่กับเราได้นานๆนะคะ เก็บใช้มีเข้ามาแล้วก็ออกไปแบบจัด balance จัดตาราง จัดระดับความสำคัญ คุณเป็นคนที่เอาจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีความคิดว่าอยากที่จะได้เงินทองแบบร้อยล้านพันล้าน แต่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถสามารถ อ่า คุณสามารถที่จะจัดการ คุณสามารถที่จะบริหารเงินในกระเป๋า บริหารชีวิต บริหารสิ่งที่อยู่รอบข้าง สิ่งที่เป็นของคุณได้อย่างชัดเจนนะคะ การที่เราได้รายได้มาปุ๊บเนี่ย Nine of Pentacles นะคะ คุณก็จะดูว่าสิ่งไหนคือสิ่งจำเป็น สิ่งไหนคือสิ่งที่ไม่จำเป็น อะไรที่มันคือความฟู่ฟ่าเกินกำลัง อะไรคือสิ่งที่มันเหมาะสมและก็คู่ควร ซื้อมาแล้วสามารถใช้ได้นาน คุณก็จะลงทุนกับสิ่งนั้น นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าการที่ชีวิตของเรานะวันนี้มีกินมีใช้ ไม่ได้อดไม่ได้อยาก อยากกินก็ได้กิน อยากไปก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ โดยที่ทุกอย่างก็อยู่ในพื้นฐานแห่งความพอดีเนี่ย สำหรับคุณหน่อยรู้สึกว่าคุณจะดึงดูดเอาความพอดี เอาความพอเพียง เอาความสบายใจ เอาความเสถียรในชีวิตเข้ามานะคะ Six of Swords คุณดูภาพนี้สินะคะ พลังงานในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด คุณกำลังจะดึงดูดความสว่างไสว คุณกำลังจะดึงดูดชีวิตใหม่ เพราะว่าหกดาบในที่นี้คือการที่คุณนะคะกำลังถอยกำลังออกจากพื้นที่ที่มันมีความมัวหมอง หม่นหมอง มีฝน มีความไม่ชัดเจน มีความ เขาเรียกว่ามีแต่เรื่องมีแต่ราวนะคะ คุณจะพาตัวเองเหมือนเหมือนภาพใบนี้เลยอะตัวตนของคุณน่ะ คุณกำลังแบกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะออกจากจุดจุดเดิมแล้วค่ะ ออกมาเพื่อที่จะไปอยู่ในที่ที่ใหม่นะคะ มุ่งหน้าไปหาแสงสว่าง มุ่งหน้าไปอยู่ในที่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะชาร์จพลัง คุณสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ เพราะคนบางคนอดทนเพื่อที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น เพื่อที่จะรู้สึก เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าสักวันเราพยายามเต็มที่แล้วสักวันเราคงจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมา แต่ถ้าเมื่อคุณทำไปแล้วมันยังไม่มีอะไรดีขึ้น มันถึงเวลาที่คุณต้องพาตัวเองโยกย้ายจากจุดจุดเดิมแล้วพาไปที่ที่ใหม่ ที่คุณก็รู้ว่ามันน่าจะมีอนาคต มันน่าจะมีแสงสว่าง มันน่าจะมีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่ แต่ที่ผ่านมาที่คุณไม่ move on ที่คุณไม่พาตัวเองออกไป เพราะคุณแค่กลัวการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าพลังงานในตัวคุณตอนนี้กำลังจะดึงดูดความมั่นใจ กำลังจะพาคุณก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ที่มันมีความสว่างไสวมากขึ้น The Lover หากเป็นในเรื่องของการงานสังคม คุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตรใหม่ คุณจะได้เจอสังคมใหม่ที่มีความเกื้อหนุน คุณจะได้เจอธุรกิจที่เหมือนกับเป็นวินวิน เกื้อกูลกัน พึ่งพาอาศัยกัน บางคนหากเป็นในเรื่องของความรัก คุณอาจจะได้มีตัวเลือก คุณอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ มันอาจจะถึงจังหวะเวลาแล้วที่คุณควรที่จะเปิดใจรับใครเข้ามา เพราะที่ผ่านมาหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ยืนอยู่ในจุดที่ฉันอยู่คนเดียว ฉันมีความสุข ฉันแฮปปี้กับการเป็น ราชินีถือดาบ เป็นคนที่ราชินีถือดาบบอกเอาไว้เลยว่า เป็นคนที่มีมาตรฐานสูง เป็นคนที่ถ้าไม่ชอบไม่เอา เป็นคนที่เลือกมาก เป็นคนที่ถ้าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าพูดคุยแล้วไม่ใช่นี่คือตัดจบ เพราะฉะนั้นนะคะ พอคุณ move on พาตัวเองออกไปอยู่ในที่ที่ใหม่สังคมใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงแนวความคิดตัวเองใหม่ปุ๊บ คุณอาจจะได้พบเจอคู่รัก กัลยาณมิตร คู่บุญ คู่บารมี หรือคนที่จะก้าวเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนโชคดีจังเลยที่ได้พบเจอเขาคนนี้ เขาอาจจะเข้ามาเป็น เป็นเหมือนกับคู่คิด เป็นคล้ายๆกับเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนพิเศษ เป็นทั้งคนที่คอยให้คำปรึกษา พากันไปในเส้นทางที่เหมือนกับเกื้อหนุนกัน ทั้งในเรื่องของการงาน แชร์ความรู้สึก การมีความสุขร่วมกัน เพราะทุกวันนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคนจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการสร้างครอบครัว แต่ว่าเน้นในเรื่องของการที่อยากที่จะมีใครสักคนที่เหมือนกับเดินจับมือเคียงคู่กันไป เผชิญอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปพร้อมกัน และเมื่อมีความสุขก็อยากแชร์ความสุขแบ่งปันความสุขให้แก่กันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นคุณณเวลานี้ การที่คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยรู้สึกว่า สี่ห้า ใบเนี่ยนะคะ มันดีทุกๆใบเลยอะทุกคน นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไป เพราะพลังการ เพราะพลังงานในตัวคุณมันกำลังจะดึงดูดความสุข มันกำลังจะดึงดูดพลังงาน energy ใหม่ๆ มันกำลังจะดึงดูด อ่า ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า พบเจอสิ่งที่ใช่ นะคะ โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดหัวใจกด Super Thanks นะคะ ให้ค่าขนมหลังบ้านหรือแม้แต่กระทั่งการมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ใครที่อยากให้หน่อยทำเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะคะทุกคน โอเคค่ะหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย